กอไก่สระอีกออีกี จอจานสระอีจออีจีดอเด็กสระอีดออีดี ตอเต่าสระอีตออีตี ก็แม่ตีหนูอ่ะออ่างสระอีออีอีขอไข่สระอีขออีขี
อ่า
สอสิ่งสระอีสออีขี ก็ฉีเนี่ย
เอออย่าแกล้งแม่
ถอถุงสระอีทออีถี พอพาสระอี
ผอผึ้ง
พอพึ่งสระอีพออีผี
ว้าย ผิดหนึ่งตัว
สอเสือสระอีสออีสีดอเด็ก
เฮ้ยคอควายค่ะเด็ก
คอควาย
คอควายจะเป็นกลมๆข้างนอกค่ะ
คอควายสระอีคออีคี
จ้า ตัวเอ่ย นึกดี
ชอช้าง
ถูกต้อง
ชอช้างสระอีชออีชี
อ่า
สอโซ่สระอีชออีชี
จ้า
ทอทหารสระอีทออีที
จ้า
นอหนูสระอีนออีนี
จ้า
ก็นออีนี
เออก็นีไงชื่อนีไง
ก็ เดี๋ยวตั้งชื่อน้องอีนี้กัน
จ้าจ้า เอาสักที
พอพาสระอีพออีพี มอม้าสระอีมออีมียอยักษ์ยอยักษ์สระอียออียี รอเรือสระอีรออีลี รอลิงสระรอลิงสระอีรออีลี
ยอดเยี่ยมเก่งมากค่ะ
โอ้ย ไม่ไหว